พี่ พี่ ตายแล้วสามีของฉันหายไปไหนเนี่ย จะว่าไปสามีของฉันก็เป็นคนแปลกๆนะ ตั้งแต่ที่ฉันกับเขาแต่งงานกัน เขาก็ชอบหายไปตอนกลางดึก ไม่รู้ว่าหายไปไหน หรือว่าเขาจะมีกิ๊ก เฮ้ยไม่ได้การแล้ว ฉันต้องคุยกับสามีให้รู้เรื่อง ยังไม่ทันสว่างเลย หวังว่าเมียเราจะยังไม่ตื่นนะ ไปไหนมา เฮ้ย ตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ตกใจขนาดนี้แสดงว่าทำอะไรผิดมาใช่ไหมเปล่าเปล่าเปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ไม่ได้ทำจริงๆ มีพิรุธขนาดเนี้ยยังจะมาแก้ตัวอีกเหรอ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ กลางค่ำกลางคืนพี่หายไปไหนมา พี่ไปเดินเล่นนะจ๊ะ เธอต้องเชื่อพี่นะ พี่ไม่ได้โกหกจริงๆ พี่พูดจริงๆจริงๆจริงๆนะ ก็ได้ ฉันเชื่อก็ได้
ฉันแกล้งพูดให้แกตายใจไปงั้นแหละ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าแกแอบไปไหนมา อืม
โอ้ยง่วงจังเลย เมียจ๋าเดี๋ยวพี่ขอตัวไปนอนสักงีบก่อนนะจ๊ะ เออเออไปนอนเถอะ คนเรานี่ก็แปลก ตอนคนอื่นเขานอนตัวเองไม่นอน แต่ตอนคนอื่นตื่นตัวเองกลับนอนซะงั้น คิดแล้วก็ปวดหัวจริงๆเลย ฉันไปทำงานบ้านดีกว่า นั่นอะไรอ่ะ กระด้งเหรอ บ้านเรามีกระด้งตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็ไม่ได้ซื้อเก็บไว้นี่นา มีตั้งสองอันแน่ แปลกจัง หรือว่าจะเป็นกระด้งของสามีเรานะ ทำไรอ่ะ เอากระด้งข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ ทำไมเธอไม่มีมารยาทเลยอ่ะ จับของคนอื่นโดยไม่ขอได้ยังไง ฉันจะไปรู้ได้ไงว่ากระด้งบ้าเนี่ยมันเป็นของพี่ เธอพูดว่ากระด้งบ้าเหรอ เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง นี่มันของรักของหวงฉันเลยนะ คนอะไรห่วงกระด้ง ฉันถามจริงเถอะ พี่เอากระด้งเนี่ยมาทำอะไร เออ คือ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  คือว่าพี่เอามาตากเนื้อแดดเดียวอะแค่นี้เองเหรอ ห่วงยังกับเป็นสิ่งของล้ำค่า ฉันนึกว่ามันทำมาจากกระด้งเคลือบทองซะอีก เออน่า ต่อไปเธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับกระด้งของพี่อีกเข้าใจไหม รู้แล้วน่า หลับแล้วออกไปหาอะไรกินดีกว่า แอบออกไปกลางค่ำกลางคืนอีกแล้ว รอบนี้ฉันต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาว่าสามีของฉันไปทำอะไร หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ นั่นสามีฉันจริงๆเหรอเนี่ย เขาบินไปนู่นแล้ว บ้าจริง เขาบินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าบอกนะว่าสามีของฉันเป็นผีกระหัง ไม่จริง ฉันต้องฝันไปแน่ๆ ไม่ไหวแล้ว ฉันขอเป็นลมดีกว่า เธอ ตื่นสิมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ โอ๊ยปวดหัว ว้ายผีหลอกออกไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามาใกล้ฉัน ไหนไหนไหนผีอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ก็พี่ไงเป็นผีกระหังอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันกลัวแล้วเธอเธอพูดบ้าอะไรเนี่ยพี่งงไปหมดแล้ว เลิกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้แล้วฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าพี่อ่ะเป็นผีกระหังเมื่อคืนเนี่ยฉันแกล้งหลับเพื่อจะสืบดูว่าพี่ออกไปทำอะไรตอนกลางค่ำกลางคืน แล้วฉันก็เห็นพี่ใส่กระด้งบินขึ้นไปบนฟ้า ใจะเย็นๆนะฟังพี่อธิบายก่อน ฉันไม่ฟังจะต้องอธิบายอะไรอีกในเมื่อความจริงก็คือพี่เป็นผีกระหังในเมื่อเธอรู้ความจริงทุกอย่างแล้วพี่ก็ไม่มีอะไรจะปิดบังใช่จ้ะพี่เป็นผีกระหังและเหตุผลที่พี่หวงกระด้งสองอันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของผีกระหังอย่างพี่ทำไมพี่ต้องปิดบังฉันด้วยพี่กลัวเธอรับไม่ได้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นผีกระหังพี่ก็รักเดียวใจเดียวไม่เคยนอกใจเธอเลยนะที่สำคัญพี่ไม่ทำร้ายคนที่พี่รักหรอกแต่ถ้าหากว่าเธอกลัวผีพี่ก็จะไป ฮึ พี่ไปจริงๆแล้วนะ ชะ จะบินแล้วนะไม่ล้างไว้หน่อยเหรอ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะถึงพี่จะเป็นผีกระหังแต่พี่ก็เป็นคนดีเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จ้าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เมื่อผมกับภรรยาแต่งงานกันเธอก็ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านของผมหลังจากนั้นหมู่บ้านของผมก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอ้าวพ่อหนุ่มป้าได้ยินว่าเอ็งอะแต่งงานแล้วเหรอใช่ฮะป้า ไหนไหนเมียเอ็งอยู่ไหนล่ะป้าอยากเห็นหน้า แป๊บหนึ่งนะคะป้าเดี๋ยวผมเรียกเขาออกมา เมียจ๋าออกมานี่หน่อยสิมีอะไรเหรอจ๊ะป้าเขาอยากรู้จักอะอ๋อเหรอจ๊ะสวัสดีจ้ะ ไหว้พระจ้ะแม่หนู พอดีว่าฉันทำกับข้าวทิ้งไว้ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ อ้าวไปซะและป้ายังไม่ได้ไถ่ถามอะไรเลยเมียฉันก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะเป็นคนเงียบๆชอบเก็บตัวไม่ค่อยพูดจากับใครเวลาพูดก็ไม่สบตาคนพี่จ๊ะกินข้าวจ้ะวันนี้มีอะไรให้กินจ๊ะน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่ โหน่ากินจังฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ แล้วนั่นเองจะไปไหนไม่กินข้าวด้วยกันเหรอวันนี้ฉันไม่ค่อยหิวจ้ะพี่กินตามสบายเถอะ พี่จ๊ะพี่หลับแล้วหรือยังจ๊ะ คงหลับสนิทแล้วสินะตอนนี้ก็ได้เวลาของเราออกหากินแล้วฉันเอาร่างซ่อนไว้ห้องนี้ละกันหวังว่าสามีของฉันจะไม่ตื่นมาเห็นนะ โอ้ยหิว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  หิวจะแย่อยู่แล้ว โห ไก่บ้านนี้อวบอ้วนทุกตัวเลย เห็นแล้วน้ำลายไหล มามา มาให้ฉันกินซะดีๆ นั่นใครมาทำอะไรที่เล้าไก่ข้านะ ตายแล้วมีคนมา ทำไมต้องมาขัดจังหวะเวลากินของฉันด้วยเนี่ย รีบหนีก่อนดีกว่า ผีกระสือ ป้าจะป้า ทำไมวันนี้ชาวบ้านเขาดูแตกตื่นกันจังเลย เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ เอ็งไม่รู้อะไรซะแล้ว ตอนนี้หมู่บ้านเรามีผีกระสือนะสิ เป็นไปได้ยังไง หมู่บ้านของเราไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันเป็นไปแล้วข้าเห็นเต็มๆสองลูกกระตาเลย มันมากินไก่ที่บ้านป้า เลือดไก่สดๆไหลออกจากปากของผีกระสือ ป้ายังจำภาพนั้นติดตาอยู่เลย แต่จะว่าไปกระสือตัวนั้นน่าคุ้นๆนะ มันป้าเคยเห็นที่ไหน แต่ป้านึกไม่ออก ชาวบ้านเขาเป็นอะไรกันเหรอจ๊ะพี่ ก็เมื่อคืนมีผีกระสือมากินไก่ชาวบ้านนะสิ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ดีๆก็มือไม้อ่อนได้เนี่ย เปล่าๆจ้ะไม่มีอะไร แล้วพี่กลัวผีกระสือหรือเปล่าจ๊ะ กลัวทำไมล่ะ พี่ไม่ได้ทำอะไรเขาสักหน่อย พี่จ๊ะพี่ หลับแล้ว วันนี้เราจะกินอะไรดีนะ กินไก่หรือว่ากินกบกินเขียดดี อืมอืม อืม เมียเราหายไปไหนเนี่ย เมียจ๋า เมียจ๋า อยู่นี่หรือเปล่า เอ หายไปไหนเนี่ย รู้สึกเป็นห่วงจังเลย นั่นอะไรอ่ะ ใครเอาผ้ามาคลุมอะไรไว้เนี่ย ลองเปิดดูสักหน่อยสิ เฮ้ย เราตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีแต่ตัว แล้วหัวหายไปไหนเนี่ย แต่ว่าเสื้อแบบเนี้ย มันเหมือนเสื้อของเมียเราเลยนี่นา หรือว่าเมียเราเป็นผีกระสืออย่างที่ชาวบ้านเขาลือกัน พี่จ๊ะกินข้าวจ้า วันนี้พี่ไม่ค่อยหิวอ่ะ เอ็งยกไปเก็บเถอะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หรือว่ากับข้าววันนี้ไม่ถูกปาก ไม่มีอะไรหรอก เออ เมื่อคืนพี่ตื่นมากลางดึกด้วย หรอจ๊ะ แล้วพี่เห็นอะไรหรือเปล่า พี่ต้องเห็นอะไรหรอ เอ็งมีอะไรปิดบังพี่อยู่หรือเปล่า ฉันไม่มีอะไรปิดบังพี่จ้ะ อ้าว พวกเอ็งสองคนผัวเมียน่ะ กินข้าวกันอยู่หรอ จ้ะป้ามากินข้าวด้วยกันสิ เชิญพวกเอ็งสองคนตามสบายเถอะ ป้ารีบน่ะ จะรีบไปไหนเหรอจ๊ะ ก็นางนวลที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะสิ กำลังจะคลอดลูก ป้าต้องรีบไปทำคลอดให้มัน นั่นเองแลบลิ้นทำไมอ่ะ ฉันปากแห้งจ้ะก็เลยเลียปากเฉยๆ ว่าแต่เมียเองน่ะหน้าคุ้นๆนะ เหมือนป้าเคยเห็นที่อื่นน่ะ แต่ป้านึกไม่ออก ป้ามั่วแล้ว เมียฉันอยู่แต่บ้านไม่เคยออกไปไหน ป้าจะเห็นอยู่ที่อื่นได้ยังไง ก็จริง สงสัยป้าคงจำผิด ป้ารีบไม่ใช่หรอ ก็ไปสิ เดี๋ยวทำคลอดไม่ทันหรอก เออ จริงด้วย งั้นป้าไปแล้วนะ พี่จะพี่ หวังว่าวันนี้คงหลับสนิทนะ นานๆทีจะมีคนคลอดลูก ได้กินอาหารอันโอชะแล้ว รีบไปดีกว่า เมียของเราหายไปตอนกลางคืนอีกแล้ว ถอดร่างไปแบบนี้ต้องไปบ้านที่เขาคลอดลูกแน่เลย หลังนี้ไง บ้านของนางนวลที่กำลังจะคลอดลูก อืม หอมกลิ่นคาวเลือดมาแต่ไกลเลย ฉันหิวเหลือเกิน แค่คิดถึงรก ถึงสายสะดือของเด็กก็อดใจไม่ไหวแล้ว รีบลอยเข้าไปใกล้ๆดีกว่า คืนนี้ผีกระสือต้องมากินรกกับสายสะดือเด็กแน่เลย ข้าต้องเอาต้นหนามมาล้อมรอบบ้านไว้ แม่และเด็กจะได้ปลอดภัยจากผีกระสือ โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน ชาวบ้านมันคงรู้ทันว่าฉันจะมาบ้านหลังนี้ มันเลยเอาต้นหนามมาล้อมเป็นรั้ว หวังให้เกี่ยวไส้ของฉัน ตอนนี้ฉันดิ้นไปไหนไม่ได้เลย ฉันต้องถูกจับได้แน่ๆ นั่นไงผีกระสือ มันโดนหนามที่ข้าล้อมไว้เกี่ยวไส้แล้ว เอ็งอย่าพึ่งไปไหนนะนางผีกระสือ เดี๋ยวข้าจะไปตามชาวบ้านมาจับเอ็ง โอ้ย ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน โอ้ย ผีกระสือ พี่ ฉันต้องเอาผมปิดหน้าไว้ ฉันจะให้สามีของฉันรู้ไม่ได้ว่าฉันเป็นผีกระสือ เมียจ๋าไม่ต้องกลัวนะ พี่มาช่วย พี่รู้ความจริงแล้วเหรอ ว่าฉันเป็นผีกระสือ ใช่ พี่เพิ่งรู้ไม่นานนี่เอง พี่รีบช่วยเองก่อนที่ชาวบ้านจะมาดีกว่า มีอะไรเราค่อยไปคุยกันต่อที่บ้านนะ จ้าพี่ ฉันขอโทษนะจ๊ะที่ปิดบังพี่เรื่องที่ฉันเป็นกระสือ ฉันกลัวว่าพี่จะเลิกกับฉัน พี่รักเองไม่ว่าจะเป็นคนหรือผี พี่ก็รับได้หมด ขอแค่ต่อไปนี้เองอย่าไปกินไก่ชาวบ้านหรือสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็พอ แต่ว่าฉันกินอาหารสุกแบบคนไม่ได้นะจ๊ะ ไม่เป็นไร พี่จะซื้อไก่มาเลี้ยงให้เองกิน หรือถ้าเองอยากกินช้างม้าวัวควาย พี่ก็จะซื้อมาให้เองกินให้หมดเลย นี่ไงเล้าไก่ของเราเป็นยังไงบ้างชอบไหม โห ชอบจ้ะพี่ อยากกินตัวไหนเลือกได้ตามสบายเลย งั้นฉันกินหมดนี่เลยละกัน